Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ Theory of Love ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Theory of Love ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบนะคะ
อื้อฮือเรียกว่ามี tagline ใหม่สำหรับ
นี่ แน่นอน
รายการของเรา
โปรดิวเซอร์กรีดกราดอยู่ข้างนอกว่ามันท่องได้แล้วโว้ยอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ผมยังท่องไม่ได้เลย
<laughs> หมอปียังแบบ พี่ต้องกลับไปซักซ้อมในการเข้าเวรครั้งต่อไปนะ
โอเคครับ
งานยุ่งไหมคะ
ก็ไม่ค่อยยุ่งครับเรื่อยๆตอนนี้
นี่เลยตอนนี้
อืม
พอโควิด
ก็จริงๆสถานการณ์ก็กลับมาปกติแล้วแหละแต่ว่าก็ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรมากอยู่แล้ว
อ้าวดูเป็นคนไม่ทำการทำการอีก
<chuckles> ครับ
วันนี้เรากลับมาพบกันในหัวข้อที่ ดูแล้วมีความเทมาทางฝ่ายหญิงมากกว่าฝ่ายชายสักเล็กน้อยค่ะเพราะโปรดิวเซอร์เราเป็นสาวน้อย
อะฮะเรื่องอะไรครับ
ก็คือ
อืม
เขาพูดเรื่อง checklist พี่ปี
อือฮึ
แบบอยากได้รถหนึ่งคันอะมันก็ต้องมีการประเมินว่าต้องการสมรรถนะแบบไหนใช่ไหม
อือฮึ
ซึ่งในความรักอะมันก็มี
อืม
หัวข้อคือจะรักทั้งที่ทำไมต้องมี checklist
อา ซึ่งจริงๆคือผมก็เคยเจอนะแบบว่าเพื่อนรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเราคุยกันแล้วเราฟังแล้วเราก็ช็อกเลยเขาบอกว่าเขามี checklist ของคนที่จะมาเป็นแฟนเขาอะ
เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
โอ้ my god
มี checklist 200ข้อ
โอ้คือมีเกณฑ์ในใจอะน้องเกต
อืม
แต่ถ้ามี เป็นลายลักษณ์อักษรว่าไม่ผ่าน200ข้อเนี้ย
อา
ไม่ได้เนี่ย
ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
เขาแต่งงานยัง
ยัง
ไม่ไป
<chuckles> ประมาณนั้น
200ข้อคุณแม่
เออ
เด็กๆอะเรียนม.ปลายทำข้อสอบ200ข้อเหนื่อยปะ
ไม่มา
นั่นแหละ
<chuckles>
แล้วนี่อะไรเนี่ยโอเคแต่มันมีเหตุผลที่มันมีไหมมันก็มี
อะฮะ
แบบว่าจะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องเราก็ต้องกล้องมันเป็นยังไงแรมมันเป็นยังไงเนาะ
อะฮะ
ที่เราจะต้องคุยกันอะเราก็อย่างที่เราบอกเนาะเราตอบด้วยทฤษฎีวิวัฒนาการ
ครับ
จริงๆ checklist มันอยู่ที่ระดับจิตสำนึก
จิตใต้สำนึกใช่ไหม
แต่ ต้องได้สำนึกเนาะ
อา
ไม่รู้ตัว
อา
เลย
ครับ
จริงๆหลาย EP ที่เราพูดไปจะทั้งจากขายหัวเราะและในที่นี่เองเรายังจะพูดเหมือนเดิมว่า
อืม อืม
ความสมมาตรของร่างกายที่มันสะท้อนการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แข็งแรงอะ
อืม
มันก็ยังเป็น checklist ของหลายๆคน
อาใช่ checklist ที่1ผมคิดว่าก็คือเรื่องร่างกายเรื่องความสมบูรณ์ความแข็งแรงอย่างเงี้ยคือถ้าคุณดูป่วยดูแบบ ดูพิกลพิการซึ่งมันก็มักจะถูกตัดออกจาก checklist อันนี้อยู่แล้ว
เหงา
อืม
แต่ว่าจริงๆอ่ะต้องอย่างที่พูดกันมาตลอดว่ามันไม่ใช่ในณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างนี้เนาะมันเราต้องการคนที่อ่ะคำว่าแข็งแรงของพี่ปีก็อ่ะไม่อ้วนไม่ผอมมากไปดูแล้วแบบ
อือฮึ
สุขภาพดี
อืม
แล้วก็พอหน้าตามันสมมาตรปั๊บซ้ายขวาเท่ากัน
อือฮึ
มันก็ดูเป็นคนน่ารัก
อา
มันเลยไปกองอยู่ที่สเปคเป็นคนสวยคนหล่อ ซึ่งก็มันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว
อืม
จะมี add up บ้างก็อะเรื่องลักษณะทางเพศที่ผู้ชายต้องดูแข็งแรงผู้หญิงดูนุ่มนิ่มมีแก้มเอ่ย
อา แก้มแดงอะไรอย่างงี้
ก็สะท้อนกัน
ผิวพรรณเปล่งปลั่งประมาณนี้เนาะ
ฮอร์โมนทำงานดี
อะฮะ
ยังไม่พร่องยังไม่ไวทอง
อะฮะซึ่งพวกนี้ก็คือสิ่งที่ทำไมเราถึงเลือกแบบนี้ก็เพราะว่า จริงๆคือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็เลือกหมดนะไม่ใช่แค่เฉพาะคน
เพียงแต่ว่าสเปคที่ออกมาในแต่ละสิ่งมีชีวิตมัน
ไม่เหมือนกันเพราะว่าเราคนหล่อกับสิงโตหล่อมันคนละแบบอะไรเงี้ยประมาณนี้
ไม่หล่อแบบคนแต่หล่อแบบสิงโตอย่างเงี้ย
อาเพียงแต่ว่าการที่เรามองคนหนึ่งว่าหล่อหรือสวยจริงๆแล้วเพราะว่า เราอยากได้ ลูกของเราที่ออกมาเนี่ยแข็งแรง เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในเกณฑ์ checklist ที่ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็จะมีเหมือนกัน แต่ทีนี้นอกจาก ของผู้ชายเนี่ยหลักๆก็คือจะดูเรื่องรูปร่างหน้าตาเป็นหลักเนาะ โดยทั่วๆไปก็จะเห็นว่าผู้ชายไม่ค่อยมีจะ checklist อะไรนะก็คือแบบว่าโอเคคนนี้เออสวยโอเคป่ะเข้าไปจีบอะไรประมาณเนี้ย
คำตอบเดียวของผู้ชายถ้าจะเป็นนิสัยนะคืออยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อาอะไรอย่างงั้น แต่ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยคนละแบบเลยนะ เพราะว่าผู้หญิงมานี่คือจะแบบเฮ้ยต้องมีแบบ ภาวะความเป็นผู้นำมีความ gentleman อะไรอย่างงี้นะ
อันนี้เราจะไปเป็นข้อๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อา
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอะ list แรกเหมือนกันคือ ผ่านมาต้องไม่ดู ลูกเต้าจะอยู่ยังไงฉันจะมีอะไรกับคนนี้ลูกฉันจะเป็นยังไงข้างในจิตใจสำนึก
อา อะฮะ
พอกลาง list ออกมาปั๊บผู้ชายมีข้อเดียวคืออยู่แล้วสบายใจ
อืม
เพราะว่าเขาต้องการให้คนมาเสริมความมั่นใจให้เขาเพศชายรันชีวิตด้วยความภูมิใจด้วยอีโก้พอเป็นผู้หญิงปั๊บ
อือฮึ อืม
ยาวมาที่เรื่องแรกก่อน ชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำค่ะ
อะฮะ
จริงๆเขาไม่ได้ชอบคนเป็นผู้นำนะเขาชอบคนมั่นใจ
อา อา ไม่ได้ชอบคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
คำว่าผู้นำคือไม่ใช่หัวหน้าห้องแต่ถ้าไปเที่ยวหัวหน้าห้องตอนประถมก็คือ
อา อา
หาแฟนไม่ได้
<chuckles>
ก็คือเป็นคนจดชื่อทุกคน
อะฮะ
เราก็ไม่ได้ชอบคนแบบนั้นเนาะบางทีอะถามว่าคำว่าความเป็นผู้นำเด็กๆเราอาจจะชอบคนที่ดื้อที่สุดในห้อง
อืม
มันมั่นใจไง
เป็นหัวหน้าแก๊งอะไรอย่างงี้
หัวหน้าแก๊งค่ะไม่ใช่หัวหน้าห้อง
อา
มีความ ทำไมไอ้ความมั่นใจอะ
อา
มันเป็นประโยชน์กับเพศชายยังไงคะ
ถามว่ามันมีประโยชน์ก็คือตัว เวลาที่ ผู้ชาย เขาเป็นมีสถานะที่สูงก็คือเป็นหัวหน้าเนาะ แน่นอน ทรัพยากรต่างๆก็จะมาถึงเขา ผู้คนรอบๆตัวก็คือจะเคารพนับถือเขาพอการที่เขามีเขาเรียกว่า social tie ที่มันแน่นกับคนอื่นน่ะหรือเยอะเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เวลาที่ผู้หญิงเนี่ยมีลูกขึ้นมาเนี่ยลูกก็จะได้รับอานิสงส์ จากสิ่งนี้ด้วยมันคล้ายๆว่าสมมุติคุณเป็นลูกของ รัฐมนตรีเป็นลูกของนักการเมืองเนี่ย
กลัวจังเลย
ลูกคุณก็จะมีโอกาสสูงที่จะมีโอกาสได้เป็นนักการเมืองทั้งที่ มันยากอะที่จะเกิดขึ้นได้กับคนปกติถูกไหม
แฮชแท็กรายการเนี้ยต้องบอกว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองฉันทำเพื่อลูก
ประมาณนี้
ฉันไม่ได้ชอบเขาเองฉันชอบเพราะเขาจะต้องเป็นพ่อที่ดีแน่ๆ
อะฮะ
ในการแบบว่ามอบ social tie ให้ลูก
ใช่
จริงๆสิ่งที่พี่ปีเคยบอกน้องมาก็คือความมั่นใจมาสะท้อนว่าเขาจะล่าสัตว์ได้มากกว่าคนอื่น
อ่า
ลูกฉันจะต้องไม่อด
อัน อีกอันนึงก็คือเรื่องแบบว่าความที่ผู้ชายที่มันมีความกล้าเนาะ
กล้ามั่นใจในตัวเอง
มีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ อาจจะนอกจากความว่าเป็น
ผู้นำ
ผู้นำก็คือความกล้าความกล้าหาญมั่นใจในตัวเองซึ่งไอ้พวกเนี้ย มันคือคุณสมบัติหนึ่งในอดีตที่ทำให้ผู้ชายสามารถล่าสัตว์หรือว่าล่าไอ้พวกแมมมอธหมีตัวใหญ่ๆกลับมาได้คือมันต้องมีความกล้าไงถึง
ไม่งั้นมันจะไปล่าแมมมอสได้ไง
คนปกติถ้าสมมุติเรากลัวอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ล่าอะไร
แล้วก็จะได้แค่ปลา
ประมาณนั้น
ปลาก็ไม่ได้กลัวน้ำ โอ้เศร้าจังเลยก็คือไม่ต้องไปตีรันฟันแทงกับใครขนาดนั้น
อ่า ครับ
ถึงกระนั้นไอ้พวกที่ตีรันฟันแทงกับคนอื่นนะก็มีผู้หญิงชอบด้วยนะ
ใช่และเยอะด้วยนะ
แต่พอ <laughs> ถูกแต่พอทอนมา ในชีวิตประจำวันก็คือเอ้ยกล้าหน่อยไม่ใช่คนประเภทแบบเขินอายโดนแซงคิวก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ก็เหมือนกับเขาก็ปกป้องเราได้คำนี้แหละ
อืม
ไม่ได้ให้ไปวิ่งตามโจรให้เราเพียงแต่ว่า
อืม
เล็กน้อยมันก็ต้องมีให้ดูเป็นความพึ่งพาได้
อ่า อ่าฮะ
เรื่อยไปพอพึ่งพาได้ปั๊บคำนี้มันจะมา
อืม
น้องขออนุญาตใช้คำที่สุภาพว่าต้องมีทรัพยากรค่ะ
อ่าฮะ ก็คำว่าทรัพยากรที่จริงในอดีตมันก็จะหมายถึงอาหารเนาะ
ก็หมายถึงหมีแมมมอสต่างๆ
อ่าฮะแต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันมันก็กลายเงินมันก็เป็นสิ่งที่แปลว่าเข้าถึงอาหารที่อยู่ หรือว่ายารักษาโรคหรืออะไรหลายๆอย่างที่จะทำให้ชีวิตมันดำเนินไปได้ด้วยความสุขสบาย นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงในอดีตก็ต้องการเพราะว่า ผู้ชายที่มีอาหารมาให้เขาก็คือแปลว่า ลูกของเขาก็จะได้รับโปรตีนไขมันซึ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโต
เผ่าพันธุ์ของเราจะรอดต่อไปแน่นอน
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งมันอยู่ในจิตใต้สำนึกนะ
อือฮึ
เราไม่ได้บอกว่าสาวๆทุกคนแบบโอ้เช็คเลยว่าฉันจะได้เงินจากผู้ชายคนนี้เท่าไหร่
อือฮึ
ไม่ใช่ค่ะเราเพียงต้องการฝั่งตรงข้ามที่ ทำให้เรารู้ว่าลูกเต้าเราจะไม่ลำบากเราอยู่กับเขาแล้วเราจะไม่ลำบากลง
อืม อือฮึ
ซึ่งดังนั้นนอกจากเงินแล้วเนาะมันจะแปลสภาพมาเป็น ใครๆก็ชอบผู้ชายเก่ง
อา
ใครก็ชอบผู้ชายที่ทำงาน
อะฮะ
ขยันขันแข็ง
อา
มีหน้าที่การงานเป็นหลักแหล่ง
อา
เนี่ยแหละมันเป็นปลายทางของสิ่งนี้คือสะท้อนว่าลูกฉันไม่อดแน่นอน
ครับ ก็คือความมั่นคงนอกจากตอนนี้แล้วคือการงานมันสำคัญเพราะว่ามันสะท้อนไปถึงอนาคตด้วยว่าเฮ้ยโอ้โฮการงานดีเว้ยการงานไม่ใช่แค่วันนี้ไง
ถ้าฉันลงเรือลำนี้กับเธอเนี่ยมันจะต้องเราต้องสบายแน่นอนสบายแน่ในแง่ว่าฉันไม่ลำบากลงอะนะคะ
อืม อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วว่าลองสังเกตดีขนาดว่าทุกวันเนี้ยนะบางทีแบบผู้หญิงผู้ชายบางคู่เนาะแฟนก็ทำงานปกติแต่คุณลองดูนะแฟนตื่นสายคุณบ่นปะ
อือฮึ อือ <chuckles>
แฟนดูแบบเลื่อยเปื่อยเราก็บ่นเพราะลึกๆผู้หญิงรู้สึกว่า
อะฮะใช่
เฮ้ยเขาทำอย่างนี้มาสะท้อนว่าเขาแบบไม่ได้สร้างทรัพยากรกลัวผู้ชายจะเหลวไหล
อา อาใช่
มันอยู่ข้างใน
ครับทั้งที่จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์กับ เขาเรียกว่าอะไรกับหน้าที่การงานของเขาเช่นงานบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าเนาะแต่ว่า ไอ้การที่ในอดีตอะ เฮ้ยผู้ชายที่ไม่ยอมตื่นหรือไม่ไปยอมล่าสัตว์เลยอะ
เราจะไม่ได้แมมมอสเว้ย
อะไรอย่างงี้ครับ
เขาเรียกว่านกที่ตื่นเช้า <laughs> เราก็อยากให้แฟนเราเป็นนกที่ตื่นเช้าอยู่ตลอด
ประมาณนั้น
ไม่ได้อยากจะจู้จี้อะไรเพียงแต่ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเนี่ยมันกระทบกับทรัพยากรในครอบครัว
ครับ
ในอนาคต เมื่อกี้มันมี keyword นึงหลุดมาค่ะคือคำว่าฉลาด
อือฮึ อือฮึ
พี่บอกว่าคนฉลาดจะเหลาหินเป็นเพชรได้
อือฮึ
คนฉลาดคือคนที่มีอาวุธดีที่สุดในเผ่า
ก็คือในอดีตเนี่ยการที่คนเราเนี่ยเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ยก็คืออันหนึ่งก็คือการที่เราสามารถที่จะวางแผนแล้วก็ผลิตอาวุธขึ้นมาอย่างเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นขวานหิน ห่วยๆอะเนาะ
จากหินก้อนๆมาเป็นขวาน
ซึ่งปัจจุบันเราจะรู้สึกโอ้โหมันดูแบบไม่น่าจะทำอะไรแต่ว่าสมัยก่อนมันก็มีประโยชน์ ประมาณนึงแหละ
มือเปล่ากับคนมีหินนะเนาะ
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการที่คนบางคนเนี่ยสามารถที่จะทำไอ้ขวานหินอันนี้ได้เก่งเนี่ย
ค่ะ
ก็คือแปลว่าเขาเนี่ยจะต้องมี skill หนึ่งก็คือมือของเขาเนี่ยสามารถที่จะจับได้แม่นยำหรืออะไรเงี้ยซึ่ง
กล้ามเนื้อมัดเล็กทำงานได้ดี
ประมาณนี้แล้วก็สมองเขาก็ เรียกว่าสามารถที่จะวางแผน มีภาพในหัวว่าเฮ้ยเราจะต้องทำกระเทาะตรงนี้ตรงนั้นออกมาแล้วออกมาเป็นความคมได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือความฉลาดการที่เราสามารถวางแผนได้ เพราะฉะนั้นไอ้ความฉลาดมันก็เลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้หญิงปรารถนาเพราะว่ายิ่งผู้ชายสามารถผลิตเครื่องมือได้เก่งเท่าไหร่หรือว่าวางแผนทำกับดักนู่นนี่นั่นจับสัตว์ได้มากเท่าไหร่มันก็แปลว่าทรัพยากรมันจะตกถึงลูกของเขาได้มากขึ้น ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นลึกๆถ้าพ่อฉลาดลูกมันก็มีแนวโน้มที่จะฉลาด
ถูกต้อง
ด้วยอันนี้ก็เช็คเดี๋ยวจะฟังแล้วจะไปงอแงกันว่าก็ผมมันไม่ฉลาดอย่างเงี้ยอย่างนี้เนาะ <laughs> ความจริงมันคือเก่งในสิ่งที่ทำเรารู้สึกว่าคนสมัยนี้ก็ไม่ได้คาดหวังจะได้แบบโอ้ด็อกเตอร์ไม่ใช่อย่างนั้นเราอยากได้คนที่คุยรู้เรื่องทำงานทำการได้มีความเฉียบคมนิดนึง
อะฮะ อา จริงๆ จริงๆแม้แต่เรื่อง EQ ก็ถือเป็นความฉลาดในอดีตเหมือนกันนะก็คือคนที่สามารถที่จะอย่างเช่นผู้ชายตลกเงี้ย ใน
มีการจัดการทางอารมณ์ที่ดีฉลาดทางอารมณ์
อา ในทางหนึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในอดีตเช่นกันเพราะว่าคนที่สามารถคือมนุษย์เราเนี่ย เรียกว่าเราต้องจัดการกับอารมณ์ในเผ่าในฝูงเพื่อให้เผ่ามันดำเนินไปได้อะหรือว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นๆเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดี
สร้าง community
คือเมื่อไรก็ตามที่แบบเฮ้ยเอ็งเก่งคนเดียวแล้วแบบเฮ้ยทิ้งคนอื่นหมดเลยอะ ผู้ชายคนนั้นต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตายนะ
ก็จะ lone wolf
เพราะว่าแบบว่า เผาไม่เอาแล้วอะไรแต่ผู้ชายที่สามารถที่จะแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมีความตลกเฮฮาแบบเฮ้ย
มีความเป็นกำนันผู้ใหญ่
ประมาณเนี้ยมันก็แปลว่า
เป็นความฉลาดแบบนึงเป็นทักษะแบบนึงเหมือนกัน
ใช่เป็น เพราะฉะนั้นความตลกหรือว่าการสื่อสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็เป็นยีนแบบหนึ่งที่ผู้หญิงมองหา ก็เป็นความฉลาดแบบหนึ่งที่อาจจะไม่ได้แปลว่าคุณต้องเรียนจบด็อกเตอร์หรืออะไรเงี้ย
ก็ นี่เหมือนโฆษณานมเลยเนาะ <laughs> พัฒนาทักษะของคุณเพื่อคู่รักที่ดีในอนาคต
อะฮะ ประมาณนั้น
มันก็ต้องมีดีมันก็ต้องมีดีนะคะ
ครับ
ความดูแลใส่ใจค่ะคาดหวังความดูแลใส่ใจ
อืม อืม
บอกเลยว่าอันนี้ผู้หญิงไม่ได้งอแง
อืม
ระดับจิตใต้สำนึกเราเรียกร้อง
อือฮึ
เพราะว่า อันเนี้ยฟังพี่ปีมาหลายรอบมากผู้หญิงหนึ่งคนท้อง9 เดือน
อือฮึ
และระหว่างนั้นคือแอด
อืม
คือปิดอู่ จะย้ายพ่อก็ไม่ได้จะไปถ่ายโอนอะไรเราต้องอยู่กับมนุษย์คนนี้ไป9
อา ใช่
เดือน
อะฮะ
ถ้าเขาดูแลใส่ใจเราน้อยลูกเราจะตาย
อาถูกต้อง
ดังนั้นก็คือ ถ้าผู้ชายเป็นคนดูแลใส่ใจ
อืม
มันเป็นการรับประกันการอยู่รอดของลูกเรา
อืม ซึ่งอันนี้ก็บอกต่อถึงอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ Checklist อีกอันที่คนมักจะพูดถึงนะก็คือเรื่องเจ้าชู้ มันก็คือเรื่องนี้แหละว่าถ้าผู้ชายเนี่ยเหมือนไปมองคนผู้หญิงคนอื่นหรือว่าไปเขาเรียกไปแชร์ทรัพยากรก็คือปกติผู้ชายจะจีบใครเนาะก็จะเอาของ
พาไปกินข้าวล่ะอะไรบ้างล่ะ
เอาของขวัญไปให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือการแชร์ทรัพยากรการที่แชร์ทรัพยากรเนี่ยผู้หญิงไม่ชอบอย่างมากเลยเพราะแปลว่าลูกฉันได้ทรัพยากรลดลง
ตัดภาพไปสมัยนั้นก็คือสามีลากปลาไปให้บ้านอื่น
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ลูกฉันจะได้กินตัวเล็กลง
ถูกต้อง
ในขณะเดียวกันฝ่ายชายก็ที่พูดกันมาเนี่ยในเรื่องความมั่นใจทรัพยากรความฉลาดการดูแลดูเป็นฝ่ายหญิง
อือฮึ อือฮึ
พอเป็นฝั่งซื่อสัตย์ปั๊บไม่ใช่ผู้ชายจะโอเค
อืม อืม
ตัวผู้ชายน่ะทำแต่ข้างในอ่ะไม่ได้ต้องการ
อืม อือฮึ
พี่ปีก็พูดเสมอเช่นกันว่าการเลี้ยงลูกของคนอื่นเนี่ยมันผิดพลาดในเชิงทรัพยากรมาก
อะฮะ
ดังนั้นผู้ชายจะไม่รับเด็ดขาด
อา
ก็แปลว่าถ้าเกิดคบกันน่ะ Checklist ที่จะต้องได้คือคนเจ้าชู้มันก็
อืม
นิดนึง
จริงๆสำหรับผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเจ้าชู้เนี่ยเรื่องใหญ่และ ถ้าเทียบกันน่าจะเรื่องใหญ่กว่าผู้หญิง ด้วยซ้ำที่แบบว่ากับเรื่องผู้ชายเจ้าชู้นะ
พูดกันหยาบๆเพราะว่าอะจุดหนึ่งมันก็มีหลายคนที่เขาเจ้าชู้แต่ว่า
อืม
เลี้ยงได้ทุกบ้านพูดง่ายๆทรัพยากรมัน
ประมาณนั้น เพียงพอ
โอเคพี่ได้ปลามา30ตัวเอาไปบ้านละ10อ่ะภรรยาก็อาจจะน่าก็10ก็10
อา อาก็พออะไร
ก็พอแต่ในขณะเดียวกันการที่ถ้า1ใน3บ้านเนี่ยเขาไปตกล่องป่องชิ้นกับบ้านข้างๆเกิดเป็นเด็กขึ้นมา
อะฮะ อา
คุณพี่ปลา30ตัวจะไม่มีวันยอม
อา โมโหมากเพราะว่าฉันไปเลี้ยงลูกคนอื่นซึ่งอันนี้มันคือ
ไอ้ปลาที่ฉันให้มาเนี่ยมันไม่ใช่ลูกฉัน
ซึ่งอันนี้คือผู้ชายจะไม่ยอมแล้วก็จะเห็นว่ามันเวลาที่เกิดเรื่องแบบนี้ผู้ชายจะโมโหอย่างมากจนถึงขั้นฆ่าแกงได้เลยนะหมายถึงว่าจริงๆแล้วในที่อเมริกาอย่างเงี้ยในบางรัฐนะครับช่วงปีแค่70เองนะถ้าผู้หญิงไปมีชู้อ่ะ การที่ผู้ชายฆ่าผู้หญิงตายไม่ผิดอ่ะ
ใช่เพิ่งจะมาผิดหลังๆนี่เอง
คือ อ่าฮะซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ สำคัญมาก ในอดีตของเราหรือว่าเราเคยมีวัฒนธรรมครั้งหนึ่งที่แบบยอมไม่ได้กับเรื่องเนี้ย
Agree ให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นเนาะ
อือฮึ
จะต้องบอกพี่ปีว่ามันจะต้องพูดต่อจากพี่ปีนะคะว่า
อืม
มุมมองความหึงหวงมันเลยต่างกัน
ครับ
ผู้หญิงจะหวงต่อเมื่อผู้ชายไปมอบทรัพยากรแดสบีนพาไปกินข้าวพาไปดูหนังพาไปงานแต่งกับญาติอันนี้คือ
อือฮึ อืมอืมอืม
ไม่ละมันเกิดการแทนที่มันเกิดการให้ทรัพยากร
อะฮะ
แต่วันถ้า ไปลงอ่าง
อา
เอ๊ะแล้วไม่ได้ไปเลี้ยงดูปูเสืออะไรกัน
อะฮะ
มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ผู้หญิงจะ accept ผ่านมาผ่านไป
อา ก็รับได้บ้างมากกว่าเนาะ
ขณะที่ผู้หญิง
อา
มีผู้ชายไปรับไปส่ง ขึ้นใจไหมขึ้นแต่ถ้ามันถึงเนื้อถึงตัวเมื่อไหร่มันสะท้อนว่าเลี้ยงลูกใครเนี่ย
อืม อืม อะฮะ
ลึกๆข้างใน
ใช่
ดังนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายชอบผู้หญิงเจ้าชู้นะคะผู้ชายก็ไม่ชอบ
อือฮึ
ดังนั้นคำว่าซื่อสัตย์มันก็อยู่ใน checklist ของทุกเพศ
ครับ
อีเวนเพศที่3ก็ตาม
ถูกต้อง
ก็ยังต้องมีการคุยกันตรงนี้
อือฮึ
ก็เท่าที่ดูก็คือหลายอันมาจากทรัพยากร
ครับ
มาจากไอเดียที่ว่าลูกฉันจะต้องสวายแต่หลายอันก็อาจจะ
อะฮะ
adjust ไปตามทัศนคติของแต่ละคน
ครับ
แต่สิ่งที่ Theory of Love อยากบอกก็คือเลือกมาได้แร่
<chuckles> มันแปลว่าอะไรนะ <chuckles>
เดี๋ยวจะ เลือกมาได้แร่แปลว่าคิดว่าจะได้เพชรได้พลอยเลือกอยู่นั่นแหละเอาแร่ว่ะ
อา อ๋อ
มันจะเหมือนคุณพี่200ข้อของพี่ปีไง
อะฮะ
ที่น้องก็ถามเพราะน้องอยากรู้จริงๆว่า เอ้าเขาได้คนที่ตอบ checklist ครบหรือยังพี่ปีก็ตอบว่ายังโสดอยู่
อะฮะ อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เอาแต่พอดี
ครับ
อันนี้คือมาคุยให้เข้าใจว่ามันมีไว้เพื่ออะไรละกันเนาะ
อืม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับคนที่มี Checklist เนาะ
ปรับ checklist ให้ compact
ครับ
แล้วก็ขอให้เจอคนที่ตอบถูกทุกข้อได้เร็วๆนะคะ
อือฮึครับ
ค่ะพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะขอบคุณพี่ปีแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ